สวัสดีครับ นี้พบกับช่องหมอกท่าไม้นะครับ วันนี้มายิงปลาบ่อลาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเยอะแต่คนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน นี่ครับยืนกันเยอะมาก นี่ครับ คนทั้งนั้นเลยนะครับ รอบบ่อ เพียบไปหมด ปลาลอยหัวเยอะนะครับ แต่วันนี้มันไม่ค่อยมีแดดครับเลยมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับดูนะครับหัวตลอดมาเลย นี่ครับยุบยิบยุบยิบนี่ปลาทั้งนั้นเลย แต่วันนี้ตัวใหญ่ส่วนมากจะล่องมาใต้น้ำนะครับบางที นู่นครับพักพวกครับนู่นอยู่สองคน พี่เอกับพี่เอก วันนี้มาสองคน สามคนรวมทั้งผมนะครับ ไม่รู้ว่ารอบบ่ายๆจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูตรงนู้นกันต่อ ยิงกันเยอะนะครับจุบจับจุบจับ ใต้ปลานะครับ มีตัวสวยด้วยครับ พี่คนนู้นยิงสองตัวซ้อนเลยเมื่อกี้ เนี่ยมันมาเรื่อยๆเนี่ย ดูครับ นี่นะครับ ดูนะครับว่าคนเยอะแค่ไหน นี่นะครับ โอ้มองไม่เห็น คนทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะจริงวันนี้คนเยอะมาก รอบบ่อ นี่ครับเห็นขาวๆอะไรนี่คนทั้งนั้นเลย
นี่ก็ใช่
สองตัวนอนหลับไป เอาพี่ใส่แว่นกันนะ ใส่แว่นกัน
เอาไว้ให้หมด
ผมถ่ายคลิปอยู่เอา
จะหาซื้อแว่นอยู่นี่ไม่มี
ไม่ได้ผมไม่ได้เอามาด้วยดิเอ้าหลุดโอ้โห
ผมเห็นข้างในเขามี
นี่ครับ
เนี่ยข้างในต้องไปเดิน ตอนนี้ก็ขายลูกดงลูกดอกกันอยู่มีแว่นด้วย
ผมมาขายลูกดอกแต่ไม่ได้เอาแว่นมา นี่ครับได้อีกแล้วครับ ตัวสวย นู่นครับมาดฟินฟ็อกครับยิงอย่างเดียวเลย โอ้โห ดูครับ ยิงไม่หยุดเลย สองลังไปแล้วมั้ง มาเยอะมาเยอะโอ้โห สองสามตัวเลย <laughs> เฮ้ย อะไร
เอาผมยิงตัวหลังก็ได้
ไม่โดนเลยไม่โดนเหมือนกัน มีช่องตัว แตกนี่
เฮ้ยพี่ป๋า
โดง โดงรอต้นไม้ไปแล้วโดง รอต้นไม้ไปแล้วรอต้นไม้ไปแล้ว
เอาแล้วครับเริ่มมันอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ช่วงน้ำเดือดไปไม่ได้ถ่ายคลิปครับ นี่เริ่มมีตัวอีกแล้ว ครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ พี่มาซื้อลูกดอกนะครับ เรา
ใครมีเตรียมมาเยอะๆพี่
มีผลพลอยได้ครับ <laughs> นี่ครับพี่เอนะครับ มาด้วยกัน
หมดแล้วพี่
หมอมีป่ะ
มีลูกดอกมาจำหน่ายนะครับนี่ หัวพ่อ พี่เปิดกระบะท้ายดิ เลือกเลยพี่ งานยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมว่า นี่ครับ ซื้อไปแล้วนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับ เป็นผลพลอยได้ครับผม เดี๋ยวไปดูเขายิงปลาต่อครับผม ดูครับ
พอมือหยิบเลย
ไม่ไหวป่ะ
ดูว่าคนเยอะขนาดไหน
เอาลังลงได้พี่
นี่ถ้ามีสวิงเดี๋ยวผมสอนเอาไปทำปลาร้าหมดเลยนะ
นี่ครับ
ขอบอกขอเจ้าของบอกแป๊บนึง <laughs> หน่อยเดี๋ยวแหละ
ขอชั่วโมงเดียวพอ
นี่ครับดูปลา นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ โอ้โห มืดไปหมดเลย
ถ้าใส่สักครึ่งโลหมดเลยน้องเอ๋ยเนี่ยกินกันไหวไหมเนี่ย
เนี่ยครับ
ตัวเล็กมากมันตัวใหญ่ คือขืนเหนื่อย
นี่ ดูครับ
อ้าวยิงโดนน้ำแล้วกูฮ่าไม่โดนปลาเลย
ดูว่าคนเยอะขนาดไหน โอ้โห เต็มหมด
น่าจะตัวเล็กนะตัวเนี้ย
โดนด้วยเหรอแฮะ
โดนที่
ได้แค่ไหนแค่นี้ เหนื่อย อ้าวตัวไม่เล็กนี่ว่าโถ่เอ้ยนึกว่าตัวเล็ก
ซ้ำปะ
อุ้ยสามสิบเดี๋ยวรูด
ไหนแพ็คกระสอบแพ็ควางไว้เนี่ย
ฮะ นั่นไง
ใส่น้ำแข็งอย่างนะ
ปลาหมดนี่หมด แต่มันใส่ปลาไอ้แมงวันตกเขาด้วย
อุ้ยโอ้โหนี่ยอดเลยมือเดียวก็โดน
ฮะ เออทำไมพี่มี ปลาเย็นอะไรก็พูด
ส่งวิระก็
นี่ครับ มือเดียวเลย ยิงมือเดียวด้วย
โดน
ปุ๊ก โอ้โหมหาศาลครับนี่
มหาศาลปลานะ
ทั้งปลาทั้งคนเลยมหาศาล
ตรงแค่เฉพาะตรงนี้ไม่ล้านตัวแล้ววันนี้
โอ้โห ยิงกันนัวเนียหมด
ยังมันมาได้เลย
โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ
พี่ยิงมันร้องหรือมันลอย
ลอยเลยลอยปากเลย พี่บูนเขาจับมาแล้วนะใช่ปะผมว่าผมจับเอาไปดีกว่า
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
เอาไปปล่อยบ่อได้ป่าวะ สาย
ปึ๊บมาข้างหน้าพี่เด้งแล้วหน้าพี่
ต้องพักไอ้เจนก่อน
ตรงกลางเลย
ฮะ
โอ้โหใหญ่ด้วย
ไม่เห็นเลยตายมองไปไหนไม่รู้
ชี้เป้าอย่างเดียวเลย
แม่มัน
แอคชี้เป้าอย่างเดียวเลย
ผมจับก็มาตายสองแล้ว
จับเงื้อ
ที่ไหนวะ
ดูครับนี่ครับปลาทั้งนั้นนะครับ
เอาปลาก็ไข่ก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ตามเดี๋ยวพี่ตาม เดี๋ยวพี่ยิงสักครึ่งกระสอบไว้ก็
โหจับแบบเป็นเครื่องเลย
เดี๋ยวพี่ตาม
เลือกตัวจับเลยอะ
ยิงตัวนี้ให้ดูด้วยไม่ได้เลยตัวบ้าไป
เล็กไปป่ะ
พอได้ไม่ถึง
เดี๋ยว ถ่ายคลิปดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ น้ำเดือดอีกแล้วนะครับ
ยิ่งกดเดือดอีกครับทีนี้
มาเป็นสายเลยนะครับทีนี้
โดน
โอ้ยตามอีก เอานั่นแหละมังเขาให้ โดนไปแล้ว โอ้ยมาใต้น้ำใหญ่เว้ย
ใหญ่ๆวิ่งเลนนอกเลยโคตรเปรี้ยวเลย ตัวเล็กเริ่มไม่อยากยิงแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ โอ้โห โอ้โหไม่โดนอีกลึกจัด โอ้โห มาเยอะเลยนะครับมาเยอะมาก เอาใครจะมารีบมา โอ้โหดู ปืนลอกไวๆยังไม่ทันเลย
นี่ร้อยเลยอ่ะ
เลือกไม่ถูกเลย โอ้
ริมผมไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่โดนดูนะนะ เห็นไหมนะ
ลูกบี้อะ
มังเขาให้ ไปเอามือจับเลยป้า
เจของมึงเหรอเจ
เอามือจับเลย
ครับ
ของมึงเหรอ
นี่ไงพี่กองอยู่เนี่ยไปรู้ป่ะ
เดินถือลูกดอกไปอันหนึ่งทิ่มเลย
เดี๋ยวผมว่าผมจะออกบุ้ยดูดิหมอกขึ้นไอ้ใหญ่ ผมว่าผมจะเดินออกไปเลยพี่
นั่นน่ะเดินเอาลูกดอกแทงดิ
เดี๋ยวดูถุงก๊อบแก๊ปให้ผมก็ได้พี่
จับเลย
มีขายครับบอกเลย
นี่ครับ ตัวสวยอยู่
ง่ายพี่
แม่พอถ่ายคลิปยิงไม่โดนเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่โอ้โหเลยพี่ สวย นี่ปลาโดนลูกดอกยังไม่รู้สึกเลยอ่ะ
อืม
ว่ายเนอร์เซ่
ตัวนี้นะ
พอเอ็นตึงปุ๊บผมวิ่ง
นี่ครับ
เฮ้ยลั่น
ลูกสี่มิลแต่งหลัง4 มิลไม่ใส่ได้ดู เป็นเลย ใส่ลูกเรา
ริม
ของพี่ช่องอะไรอ่ะ
ช่องเจตลิ่งชันครับ
อ๋อ ของผมช่องหมอกท่าไม้ครับลูกดอกยิงปลาเนี่ย
อ๋อรู้จักอยู่พี่เห็นที่เพจอยู่ สวยละ
ไม่ติดหรอก นะครับ
ไม่ใช่พี่ไม่มีถุงเลยด้วย สวยละ
อ๋อ <laughs> ถุงเต็ม
เก็บก่อน
ตัวดีแต่
เดี๋ยวผมเข้าไปกดติดตามให้พี่
ยัง
โอเคครับพี่รู้เรื่องแรกกันได้เฟงกันเนี่ย
ไม่เจ ยังไม่เจบอกมันโดนแล้วมันยังไปเฉยไม่ไปโดนด้วย
ของผมใช้3 มิลครึ่ง ลูกดอก
ผมก็นี่โยติดตามอยู่ผมบอก
นอนนิ่งๆนิ่งๆเลย
เอาไหม
เอาเลยพี่ผมไม่เอา
มันใกล้ไปใช่ไหม
ไกลๆเลย ผมชอบไกลๆ สวย เห็นแล้วให้ครับเดี๋ยวให้พี่เข้าไปผมเอาไกลๆ
โอ้ยตัวป้า เฮ้ยมันใหญ่มาก ขาวมานึกว่าใหญ่
รอพี่เขาก่อนให้พี่เขายิงก่อน ยิงเลยพี่ยิงก่อนเลย
นั่นแหละโอ้โหสวยเลยอ่ะ แหม roller นี้ใช้ได้เลยนะ
<laughs> ของต้องมีพี่มัน smooth ดีไม่เจ็บไหล่
ใช่
สวย
โอ้ย โดนคนละตัวเปล่าวะเนี่ย
ปลาโดนลูกดอกนี่ยังไม่วิ่งเลย
นี่ครับ
แม่งเลยเกลือ
ปลาคุกขี้หัว
หอมดิ
ปลาคุกขี้หัวไม่ปลาคุกเกลือ
อร่อยเลยอะ
เค็มอยู่แล้วนะ
ดีนะรถอยู่ไกล
โอ้โห
นี่ตัวนี้มันขึ้น มีไม้เดี๋ยวผมไม้ฟ้าหัวป๊อกเลย
โอ้ยจมูกมีจมูกเดินแทงเลย
เนี่ยเอา ลูกดอกพันปลายไม้อะเดินแทงเดินแทง โอ้โห
ตามไปนะโอ้ตายเลยนี่หว่า
นี่พี่มาเกยหัวข้ามตลิ่งแล้วเห็นไหม มับ
ไม่โดนเว้ย
เฮ้ย นี่ครับ
ผมถึงบอกว่ายิงใกล้ๆผมยิงไม่ค่อยโดนเลย ชอบยิงไกลๆมากกว่า ยิงใกล้ๆไม่ข้ามหัวก็อะไรสักอย่าง
roller มันอย่างเงี้ย
เหมือนมันส่งลูกแรงจัด
ใช่ แรงดีดมันเยอะ roller อะ
นั่นนะเงยหัวจับเลย โอ๊ยเมื่อเช้าผมก็เดินจับเอาไม่ได้ยิงเลย เต็มเลยเช้ามืดอ่ะ
เหรอ
โอ้โหพังงาพังงามันเต็มไปหมด
นี่เดินใกล้มันก็ไปแล้ว
เกี่ยวเงี้ยงแรกเดินจิ้มเดินจิ้มเลย
อืม
ต้องหาไม้เคาะป๊อกเคาะป๊อก
3 วันหลังจะยอกหมดแล้ว
มา3 วันเลยพี่
ใช่พี่
ผมจะมา ผมบอกทำงานผมจะบอกทำงานวันนี้เก๋งานเลย
ผมเหมือนกันผมก็เก๋
ใครลง
นี่ครับ
ไว้ไม่รู้
ผมก็นี่แหละดูในเพจนี่แหละรวมพลอ่ะ
ผมก็ลงในเพจเหมือนกัน
โอ้โห
เห็นคนลงไว้ตอนชั่วโมงเดียวแล้วผมโอ้
ตอนแรกก็
เอาหยุดเลย
นี่เนาะ
หลับไป
ผมซื้อมาให้แล้วผมยิง24ไม่ถูกเลยผมจะโยนปืนทิ้ง
นั่นนะคุณนี่น่าเนี่ยปะนะ
มันอันนี้ไม่ทัน เป็นไม่ทัน โอ้
โอ้โหร้อยเป็นทะลุกันนั่นนานอยู่เลยลูก หาถูก
ให้เขายิงไปเถอะ ใช่เหรอ ไม่ใช่อะ
เฮ้ย สามล้อมาขายที่ บอใครยังเนี่ย มาขายที่บอใครยังเนี่ย
นั่นน่ะเอาเนี่ยไว้หลังรถคันนี้เนี่ย 7379
อ๋อ
เหนื่อย
กระสอบมายังครับหรือทุ่งเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรใส่แล้ว
เต็มกระสอบหมดแล้วฮะ
แน่นหมดเลย มาตั้งแต่เช้ามืด
กระบะหลังเลยผมเทกระบะหลังอย่างเดียว
ได้เป็นตันครับ
พวกรักกัน
อุ้ยไม่ถึงนะ
นี่ครับ
ถ้ารวมๆกันก็ ไม่ถึงหรอก
เมื่อวานโดนขโมยปลาด้วย
อุ้ยพวกนี้
เขาว่าเมื่อวานก็โดนขโมยปลากันไม่ใช่หรอ
พวกนี้มีด้วยเหรอพี่
เมื่อวานมีคนบอกว่าโดนขโมยปลา จานแจ๋โดนขโมย
เขาว่าก็เมื่อกี้เข้ามาไอ้คนเก็บตังค์นะเขาบอกว่า
กำลังขึ้นดีอย่าเพิ่งตกพี่
โดนพวกแบกปลาไปอะ
โอ้ยตกหนักแล้ววะ
กำลังขึ้นตกพี่กำลังขึ้นดี
ปลาโต
โอ้ยฝนตก
โอ้ขึ้นไม่ดี
เฮ้ยใต้น้ำ
ป้าไม่ดีครับ
ใต้น้ำ
โอ้โหใหญ่แค่นั้นเอาตัวนี้
ไม่ยิงผมยิงนะ
โอ้โห
โดนไหม
โดนพี่
โอ้ย
ทะลุสองเลยนะ
กระสอบแต่ต้องใส่ผ้าผมกลับไปช่วยกลับบ้าน
นี่ครับ
อ้าวหลุดหมดเลยทีนี้
เดี๋ยว
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ฝนตก
ฝนตกนะครับ
โอ้ยิ่งตกตัวคู่เลยค่ะ
ยังไงฝากช่องหมอกท่าไม้ด้วยนะครับ
โอ้ฝนตกเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปดีๆให้ดูใหม่ สวัสดีครับ